แต่ว่า
วันนี้นะครับน้องพุทโธ
ขับรถครับ
อ่า จะพามาเที่ยว มาเที่ยวชมทาง ทางไป หนองไปหนองแก่นทรายนะครับ อันนี้ อันนี้สวนประธาน สวนประธาน ไปไป จะขี่ ขี่รถวนรอบหนองนะพุทโธเนาะ
รถหนองน้ำมันหมดพอดี
เออรอบหนองนู่น เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวไปทางไหน
ไม่ไม่ขับไปทางนั้นน่ะ น่ะ
เออ เดี๋ยวค่อยกลับมา อันนี้หนองแก่นทรายนะครับ มันเลี้ยวตรงทาง
ตอนนี้ฝนตกนะครับ ตอนนี้น้ำขึ้น
อันนี้ต้นมะพร้าวต้นมะพร้าวก็มี
ตอนนี้ฝนตกน้ำขึ้น ตอนนี้น้ำน้ำเต็มเลยจะหันไปให้ดูน้ำหน่อย น้ำอ่ะ
น้ำเต็มเลย ทำทางรอบหนองแล้วนะครับ รอบหนองแก่นทราย ใครจะมาออกกำลังได้นะครับเดี๋ยวพุทโธมาออกกำลังกับตาไหม
ได้ได้
มาวิ่ง
กับแม่ไหม
นะ
แม่จอยได้ไหม
เออ มาวิ่งออกกำลังรอบ รอบหนองนี่เลยโอ้โห มีไฟด้วย มีเสาไฟฟ้าเต็มเลย
เสาโซลาร์เซลล์
นี่หนองแก่นทรายนะครับ มีฟ้าหมา
มีหมาด้วยครับ
หมาก็มา
หมาเปียกฝนนะครับหมาขี้แห้ง หมาขี้หอม
นี่ดอนปู่ตา
นี่คือ นี่ฮะ
ดอนปู่ตา
บ้านที่คุณอยู่
นะ
น่ะบ้านที่ กลับแล้วเนี่ย
ฝนทำไมตกดีแท้
ลุงกินน้ำ ลุงหาย
เออดูทางขับรถยังไงไม่ดูทาง
สารเนี่ยสารค่ะ
โอ้
เรา
เฮ้ยยังไม่เกียร์ออกเลยตรงนี้
เราต้องเลี้ยว
เสาไฟกำลังโผล่ ค่อยไปเดี๋ยว
จะตกน้ำ วันนี้มันแบบ
ห้าฝนไม่ไม่หยุดสักทีเลย
อุ้ย บอกไว้ว่า เราเกือบเหยียบ
โอ้ทางโค้ง
เอาเหยียบ
เอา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 ฝนไม่แรงใหญ่อะ
ยังเยอะเลย ไอ้มาเริ่มเยอะเริ่มเยอะ
ฝนจะเปียกเรานั่นน่ะ
เราเริ่มเป็นไข้ ตาติดลม ตาระวังด้วยนะทางนั้นไปไม่ได้แล้ว
ค่อย ไหน
มันมีรูมือ
ได้ค่อยๆ
หลุมยักษ์
ค่อยนะ
อันนี้ไม่ต้องขับเร็วแล้วค่อยๆไป <laughs> ไหวแล้วไหวแล้วครับตอนนี้จ้า
ไปทางนี้ทางนี้ค่อยๆค่อยๆโอเคโอเค
เออดีดี อืมตอนนี้ขอ อืมว่าแล้ว
นะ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 
ว่าแล้วว่าแล้วตรงนี้มันชัดๆอ่ะ
เออ
นั่นแล้วโอ้ตรงนี้
ขึ้น ขึ้นนี้เลยขึ้นนี้เลย
ตรงนี้เลย
ตรงนี้ค่อยๆค่อยๆโอ้โห้
โอ อุ้ยพ่อพ่อ
ตอนนี้พาชมรอบหนองเอ้ย
จบแล้ว
ค่อยค่อย
ทางนี้ก็ค่อยๆ
เฮ้ยมีดตก ลงไปเอาก่อน <laughs> มาเร็วมาเร็ว นี่อบตองค์การบริหาร ส่วนตำบลหนองช้าง เฮ้ย
<laughs> เห็น ตาระวังระวังอย่าขับเร็วไม่เห็นข้างหน้าแล้วอ่ะ มีหินน่ะ ยกเลย
พี่โตไม่ได้ขับคนเดียวนะครับดู ดูนี่ดูมือนี่ <laughs> เด็กแว้นเด็กแว้น ค่อยๆค่อยๆ
เฮ้ยค่อยๆอันนี้ทำไมดินอ่อนจังน้อยจัง
เมื่อกี้นี่ยกล้อเลย
ใช่ครับ เอ้ยตรงนี้โอ้
โอ้
ตรงนี้หืมว่ายกล้ออยู่ เอ้าทางนี้
กองดินอะไรเยอะจังเนี่ย
ฝั่งเขาเอง อืมดูนะ
เขาทาสี
ครับ
เฮ้ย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 
ทางนี้รถไปได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
อันนี้ทางทางกำลัง กำลังทาสีไม่อยากพึ่งอีก มันทาสีหลักลาย
อ่าเขาไม่ได้ทาสีเขาเขาตั้งเสา
โอ้ตั้งเสา ไป เราไม่ไปคนนี้ ทางยังไม่เสร็จ นี่เขาเกี่ยแล้ว อันนี้หนองที่สอง อันนี้ภูเขาดิน
อันนี้หนองที่เรา
เฮ้ยดู
อันนี้หนองที่เราชมไปแล้วนะ
เออ
หนองเนี้ย
นู่นเมื่อกี้นี่เรามาฝั่งนู้นเนาะ
นู่นจะ
นู่นเรามานู่นตรงท่อนู่น ตรงที่มีท่อเห็นไหม
นู่น
อ่า
น้ำมัน อุ้ยน้ำมันยังเหลือเยอะเลยดูดิ
อืม
โอเคนะตอนนี้เราจะ นั่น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 
นู่นบ้านที่เราไปทำบุญไหมครับ
ใช่
มีรถแมคโครจอดอยู่เออไม่ใช่มีเต็นท์จอดนอกทางสุดแล้วพุทโธ
ฮะ
ทางสุดเราไปได้ไหม
ไปได้ น่ะไปได้ เออ
อ๋อ
เราจะไปหาทางนู้นไหมไปทางนู้น ไปไหม ไปหาบ้านเขาอ่ะ
ไม่ไป
หรือว่าจะไปทางนี้
ทางนี้
ฮะ ทางนี้
ทางนี้เออ
ทางนี้ทางลัดทางนู้นทางนี้ลัด ทางปกติ
เฮ้ยตรงนี้ก็ขุด ทางน้ำไว้
เฮ้ย เออเรามาเก็บอันนี้ไม่ได้แล้วนะ หักตาเรามาเก็บไม่ได้แล้วนี่ จ้าเรามาเก็บไม่ได้แล้วนี่
ฮะ ได้
ทำไมอ่ะ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมียอดอยู่
อ๋อนี่เหรอ
ผักขี้เหล็ก
ขี้เหล็ก เรากินผักขี้เหล็กปะ
อ่า นี่แท่งน้ำ
นี่
แท่งน้ำประปา นี่บ้านใครเนี่ย
ไม่รู้
บ้านป้า
อ๋อ
บ้านป้าเต่า
เต่า โตโต อ้าเจ็ด เจ็ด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 
นะ <laughs> แบกน้องมา
พอเพียง
ไป ไหนพอเพียง
พอเพียง
พอเพียงอยู่บ้านไหม
ไม่อยู่ พอเพียงไม่อยู่บ้านบ้านไบอัน
ไหน
นี่
โอ้ใบอันบ้านใบอันใช่ไหมเนี่ย
เออ
เลี้ยวไอ้ตรงทาง
อ่าบ้านพี่ดิวเดิน บ้านพี่ดิวเดินกับ
บ้านพี่ยิว โอ้โห
ดิวเดิน โค้งไปก็เป็นบ้านปีเตอร์
ไหนบ้านปีเตอร์อยู่ไหน
อันนี้ อันนี้ไม่ใช่บ้านปีเตอร์ เลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวไปตรงนั้นแล้วเห็นตรงนั้นไหม
อืม
แล้วเขาไปอีกตรงนั้นจะมีหน้าบ้านอ่ะจะเป็นบ้านปีเตอร์
ถึงถึงทางแล้ว
นั่นไง เห็นไหม
ถึงทางกลับแล้ว
ตา ตา
ฮะ
เนี่ยอยู่อยู่นั่นน่ะนั่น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 น่ะ
นี่บ้านใครเนี่ย อันนี้บ้านใคร
อันนี้บ้านใครไม่รู้ เอออันนี้ บ้านยายนก บ้านยายนก
บ้านนก
ใช่ อืมเออ
<laughs>
จอด
ถึงบ้านยายนกแล้ว
เซเว่นอยู่ไหมเนาะนี่
อ๋อจะบ้านไหนอ้าวดูรถก่อน
ไม่มีไม่มี ก็เซเว่นอยู่แต่ว่าเซเว่นไม่อยู่
อ่าทางไปบ้านเราแล้ว โอ้เราไปรอบหนองเลย ครั้งนี้ฝนไม่ตกเนาะฝนตกค่อยๆ แน่ใครเนี่ย
ไม่รู้ ใครไม่รู้
ใคร
ไม่รู้ จะดับเครื่องเลย
สองถึงบ้านเราแล้วเบาๆเบาๆฮะ
นั่นไงโอมนะ นี่ครับบ้านเราขาย
ถึงบ้านเราแล้ว
ขายเสื้อผ้านะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เลยเลย
โอ้ยทำไมไม่เลี้ยว เลยบ้านไม่เลี้ยว
กดเลย
ให้ตาเลี้ยวปวดเจ็บ
ตาอย่าเพิ่งดับเลย
ถึงบ้านเราแล้วต้นไม้ยาย
ตาอย่าเพิ่งดับเด้อ
ทำไมอ่ะ
แป๊บหนึ่ง เอาเปิดไฟทำไมอ่ะ
แล้วถึงแล้ว ฮะ
เปิดไฟอ่ะ
ให้เปิดไฟ
เอาไม่ใช่เดี๋ยว
ฮะ
แล้วตาบอกว่าอย่าเพิ่งดับไง
ให้เปิดไฟ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดับ
อ่า